กราบเรียนท่านดรพงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่เคารพ กระผมนายสุรชัยบุษราคำผู้อำนวยการโรงเรียนศรีชมพูศึกษา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนสีชมพูศึกษาครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติในวันนี้ ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เล่นกีฬาและห่างไกลยาเสพติด สาม เพื่อส่งเสริมทักษะการกีฬาให้สูงขึ้นและพัฒนาสู่ มืออาชีพหรือความเป็นเลิศของนักกีฬา สี่ เพื่อคัดเลือกนักกีฬาเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น ห้า ส่งเสริมนักเรียนให้มีการออกกำลังกายและสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจแก่นักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กระผมให้ขอ เรียนเชิญท่านดรพงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นประธานกล่าวให้โอวาท ลั่นฆ้องชัย เปิดการแข่งขันกีฬาภายในตะวันเกมครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในลำดับต่อไปขอขอบพระคุณครับ
ครับวันนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนตะวันเกมครั้งที่ สามสิบเก้า ของโรงเรียนสีชมพูศึกษา ได้มาเห็นความพร้อมความสมัครสมานความสามัคคีของคณะ ครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาและก็นักเรียนและก็ผู้ปกครองและผู้ให้การสนับสนุนก็รู้สึก ยินดีแล้วก็รู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ก็อยากเรียนว่าได้มาเห็นนักเรียนนะครับมาเป็นพิธีกรแล้วก็จัดการแข่งขันนะครับโดยให้โดยทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ทางนักเรียนดำเนินการกันเองจัดการกันเองการกีฬานั้นเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ สามารถนะครับพัฒนาทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านสังคมทางด้านอารมณ์แล้วก็ทางด้านสติปัญญากีฬาสร้างคนคนสร้างชาติกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับเพราะว่า เล่นกีฬาแล้วเราจะทำให้เรารู้จักความรักความสามัคคีการทำงานเป็นทีมเล่นกีฬาแล้วสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเขาบอกว่านะครับจิตใจที่เบิกบานย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็อยากจะให้ลูกๆหลานๆเยาวชนของเรามาเล่นกีฬาและการกีฬานั้นจะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งไม่ให้ลูกหลานของเราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับในโอกาสนี้ก็ขอเปิดกีฬาตะวันเกมครั้งที่สามสิบเก้าประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณบัดนี้ครับสวัสดีครับ